สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน สอนะคะ วันนี้รอใส่บาตรที่หน้าบ้านนะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะใช่ไหมวันนี้วันอาทิตย์หรือเปล่า ใส่บาตรด้วยกันนะคะ นี่ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณพี่นันทนานะคะ แล้วก็คุณแม่สาครบุญสุวรรณนะคะ ที่มีความรักความเมตตากับสรศรีเสมอมานะคะค่ะ ที่ซื้อของมาฝากนะคะนี่กับแม่ผู้ใหญ่นะคะ ก็ ขอบคุณแม่ขอบคุณพี่นานะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนสรศรีเราเสมอมานะคะ ที่ให้ความรักความเมตตานะคะ นี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
บุญร่วมกันนะคะ
เอออย่างมันเลยบ่
แม่นตัว
มันเลยยายนัดอามาหาได้โคโลยังยังบ่ทันไปฟัง
ค่ะดูบุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี เช้านี้นะคะใส่บาตรเสร็จนี้ก็จะไปดูวัวนะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะ นิดก็มาดูลูกๆนะคะ ที่คอกวัวนะคะ ที่บ้านนิดนะคะค่ะก็ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ วันนี้นะคะ ภารกิจเราหลายอย่างนะคะ วันนี้ก็มาดูลูกๆก่อนนะคะ ค่อยไปทำงานนะคะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะ นี่ก็มาดูนะคะสี่สาวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ก็ไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้านะคะ ก็จะให้ฟางนะคะ ให้ฟางแล้วก็ให้น้ำนะคะค่ะ แล้วก็จะไปธุระนะคะ วันนี้นะคะ มีภารกิจเยอะมากเลยนะคะ วันนี้แต่ว่าวิ่งดินอาจจะดูอากาศก่อนนะคะ เพราะว่าฝนดูท่าเหมือนจะตกนะคะค่ะ นี่ก็จะให้ฟางก่อนนะคะ ให้ฟางให้น้ำแล้วก็จะไปธุระนะคะ กับกลุ่มแม่บ้านนะคะค่ะพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะค่ะ ให้แม่บ้านนะคะค่ะ ไปพบนะคะ วันนี้นี่ก็ค่ะ มารอติดตามชมว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ นี่ก็มาดูลูกๆก่อนนะคะ นัดกันตอนเช้านะคะ หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วก็จะไปหา เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็จะทำงานนะคะ วิ่งดินแต่วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะ ต้องรอดูก่อนนะคะค่ะ ว่าตกแรงไหมนะคะ มีคาดการณ์ว่าฝนจะตกแน่นอนนะคะ ไม่จะแรงหรือไม่แรงแค่นั้นแหละเนาะค่ะ เพราะว่ามันยังไม่หมดหน้าฝนเนาะ กันยาวันนี้ก็เนาะค่ะ ทำงานหน้าฝนก็เราก็ต้องทำใจนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ทำไปตามสภาพนะคะ เพราะว่าคนอยากได้ก็อยากได้นะคะค่ะ ก็เห็นใจนะคะ ทุกทางถนนก็จะลำบากหน่อยนะคะ ช่วงนี้ <laughs> เพราะว่าหน้าฝนยังไม่หมดเนาะ มันอาจจะทางอาจจะเลอะบ้างนะคะ ค่ะ นี่ก็มาให้อาหารนะ ให้ฟางค่ะ ให้น้ำ แล้วก็จะไปทำภารกิจนะคะ ค่ะ ก็ ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้ำนะคะเนาะ เพราะว่ากินฟางนี่ก็จะเปลือง จะเปลืองน้ำมากเนาะค่ะ นี่ก็จะดูน้ำตลอดนะคะค่ะ เดี๋ยวให้น้ำก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ ให้น้ำก่อนนะคะ ให้น้ำแล้วก็ ค่อยไปทำภารกิจต่อนะคะ ก็ โอ้ ขอให้มีฟางเนาะค่ะเนาะ ลูกๆก็ไม่ดื้อนะคะ เพราะว่าเคยกินฟางเนาะ บางวันก็ เกี่ยวหญ้าให้นะคะ แต่วันไหนติดภารกิจก็ไม่ได้ไปเกี่ยวเนาะ ค่ะ บางวันถ้าไม่ติดภารกิจก็เอาออกไปเลี้ยงนะคะ ยืดเส้นยืดสายก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็หาคนเลี้ยงให้อยู่นะคะ ค่ะ เลี้ยงช่วงที่นี่ทำงานนะคะเนาะ หน้าแล้งนะคะ หน้าฝนนี่อาจจะดูดูได้อยู่นะคะ ค่ะ ก็มาดูสภาพนะคะ อากาศนะคะ วันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ดูครึ้มๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ค่ะ แต่ว่าลูกๆนิดนะ ทั้งสี่นะคะ ดีที่ถนัดนะคะ กินฟาง เพราะเคย ส่วนมากก็จะกินฟางนะคะ เพราะว่าคนที่ไปเลี้ยงเขาบอกว่าเขาก็ส่วนมากก็จะให้ฟางนะคะ เนาะ ให้ฟาง แล้วก็ปล่อยเลี้ยงเป็นเวลานะคะ เขาบอกว่านะคะ ช่วงเช้าไปหาเที่ยงเขาจะให้ฟางนะคะ ช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเขาจะออกไปเลี้ยงนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเชือกนะคะให้เนาะ เพราะว่าเชือกมันเก่าแล้วค่ะ เชือกเก่าแล้วนี่ว่าจะเปลี่ยนแต่ยังไม่มีเวลานะคะ ต้องรอให้น้องปามาทำให้นะคะ เปลี่ยนเขานะคะ เปลี่ยนเขาให้มันดูใหม่ เพราะว่ามันเก่ามากแล้ว อยู่กับเขามันเก่าเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ รอนะคะ รอคณะนางรำก่อนนะคะ เพราะว่าเรานัดกันนะคะ เสร็จภารกิจแล้วก็จะออกไปนะคะ ค่ะ ออกไปหารวมตัวกันนะคะ ก็จะเดินทางไปธุระนะคะ วันนี้ ค่ะ ก็ แต่ว่าเชือกที่ใช้สำหรับเปลี่ยนเขาไม่รู้ว่าขนาดนี้หรือเปล่านะคะ นี่ก็เดี๋ยวก่อนต้องถามคนที่ถนัดก่อนนะคะเนี่ย นี่จะเปลี่ยนให้มันเก่าแล้วนะคะ เพราะว่ามาแต่คนที่เลี้ยงเดิมนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะให้น้องป้านะคะ มาเปลี่ยนให้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ ก็จะรอไปธุระกับแม่แม่แม่บ้านนะคะ วันนี้ทีมนางรำบ้านสอเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ